สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็น1 สัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหนวันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้าวันเสาร์และวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะก็ครบ7 วัน 7 สี
ไหนลองมาทบทวนกันดูอีกครั้งนะคะ วันอาทิตย์สีอะไรคะ
สีแดง
วันจันทร์ค่ะ
สีเหลือง
วันอังคารล่ะคะ
สีชมพู
วันพุธค่ะ
สีเขียว
วันพฤหัสบดีค่ะ
สีส้ม
วันศุกร์ค่ะ
สีฟ้า
และวันเสาร์
สีม่วง สัปดาห์หนึ่งมี7 วันหรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็น1 สัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอเข้าใจว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพูอารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหนวันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้าวันเสาร์และวันสนุกมีสีม่วงคู่กันนะคะก็ครบ7 วัน 7 สี
เพลงนี้ให้พวกเรารู้จักวันและสีต่างๆใน1สัปดาห์นะคะ เด็กๆต้องรู้จักว่า7วันเป็น1สัปดาห์ หรือสัปดาห์หนึ่งมี7วัน จะเรียกว่า1สัปดาห์หรือ1อาทิตย์ก็ได้ค่ะ แล้วในแต่ละวันก็จะมีสีประจำวันค่ะ วันอาทิตย์มีสีแดงนะคะ วันจันทร์ก็สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียวค่ะ วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้าค่ะ แล้ววันเสาร์วันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสีม่วงค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เด็กๆต้องไปโรงเรียนเรียนหนังสือกันนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์โรงเรียนหยุดค่ะ ไม่ต้องไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขยันทำการบ้านแล้วก็ต้องทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ